สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่คุณยายเอาอากาศเย็นๆมาฝากอีกแล้ว ช่วงนี้อากาศมันเย็นเราให้น้องสีข้าวนอนข้างล่างนะคะ ไป ยายจะพาไปแอบดูตื่นกันหรือยัง วันนี้ตื่นสาย ยายไม่สบาย วันนี้ยายตื่นสาย อืม มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ยเปิดพัดลมหนาวจัง อุ้ย อุ้ย ปวดท้อง ปวดท้องเหรอลูก ไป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  ไปเข้าป่าลูกเข้าป่า อุ้ย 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 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาโดดใส่ยายได้ไง เอาอ้วน บ่นอะไรนักหนาเนี่ย เออ อ้วนบ่นอะไรนักหนาลูก ไปไปไป เออเออ เออเออไปไปไป อืม แกบ่นทำไมเนี่ย ตื่นสายยายตื่นสายเลยบ่น <laughs> ทำไมไม่มาทางนี้ล่ะลูก มาทางนี้ มาทางนี้ มาเร็วๆ รีบไปเฝ้าประตูเลยเช้าๆนะมานี่เร็ว มาเร็ว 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 อู้ยายจะไปแล้วนะหนาวจังเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปศาลตายายออกมานี่เลย หมอกเยอะลูกหมอกเยอะเปียกเปียก จ้าอยากเล่นละ <laughs> ข้าวเหนียวไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นเลย เดี๋ยวไม่ต้องเล่น เจ้าเล่นพอกับข้าวสวย อ้วนมาละ เหนียวไม่ต้อง นั่น ตัวกระปกหมดแล้ว ข้าวสวยมันไม่เล่นมันนอน มันยอมแพ้มันนอนละ